มันก็จะอยู่
ใกล้หมดหรือยังใกล้สุดหรือยัง ใกล้ยังใกล้ยัง ไม่เห็นได้ยินเสียงเป่าเลย
น้ำมันลูกโป่งทดลองวิทยาศาสตร์
อะไรนะ
ลูกโป่งทดลองวิทยาศาสตร์ มันเป่าได้
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์
อ๋อใช่
แต่ อย่าจับแรง
หูแตกแล้ว
ไม่มีอะไร ตัวมันคน
เออ เด็กๆสนใจเด็กๆสนใจ เด็กๆสนใจใช่ไหม สนใจเหรอสนใจเหรอ สนใจเหรอ
โอ้ยของ
มันเยอะมากอ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะ
ผมครับอีกกี่นาทียังภาษาอังกฤษครับ
อาเฟม